สวัสดีครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมตกผลึกจากความคิดของผมนะครับ แล้วผมก็เพิ่งเขียน เนื้อหาสาระนี้ลงไปในเพจของ Antonio เหมือนกันนะฮะ ก็เลยเอามาจัดทำเป็นคลิปด้วยเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่า เอามาเป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับลูกค้าของผมรายนี้นะครับ จะไม่บอกว่าทำธุรกิจอะไรแล้วกันนะครับ แล้วก็คือไม่เอ่ยอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเล่าในประเด็นปัญหาของลูกค้าให้ฟังแล้วกันนะครับ สำหรับลูกค้ารายนี้นะครับ ผมก็เขียนไว้ในบทความไว้นะครับ ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับ แล้วก็จะแปลอธิบายให้ฟังเป็นช็อตๆไปนะครับ ก็บทความที่ผมเขียนนี้นะครับ ก็บอกว่าจากหนี้หนึ่งร้อยล้าน สู่การปรับโครงสร้างหนี้ ความสำเร็จที่ไม่ง่าย แต่เราจะทำให้ได้เพื่อลูกค้าของเรานะ ชื่อคลิปหรือบทเกริ่นนำเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้แปลว่าผมทำงานให้ลูกค้าสำเร็จแล้วนะ แต่ผมก็เลยบอกว่าถึงแม้ลูกค้าจะเป็นหนี้ร้อยล้านบาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำให้ลูกค้าปรับโครงสร้างหนี้ให้สำเร็จให้ได้นะครับ เนื้อหาในบทความผมเขียนไว้ว่าเมื่อวานนะครับ ผมและทีมงานได้ประชุมร่วมกับลูกค้าหนึ่งรายนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ได้เคยให้ผมไปโคชชิ่งให้แล้วนะครับ เมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว ลูกค้าผมรายนี้นะครับ มีหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มูลค่าหนี้รวมๆกันก็หลักร้อยล้านบาทนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำลูกค้าไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะ คือธุรกิจของลูกค้าเนี่ยถามว่ายังไปต่อได้ไหม ยังไปต่อได้ แต่ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยนะครับ มีภาระหนี้ที่เยอะมากเกิน มากเกินอะไร มากเกินกว่ากำไรของกิจการที่จะสามารถชำระได้นะครับ ถ้าพูดแบบติดตลกก็คือว่าจะใช้ จะใช้หนี้ได้นะ นะ ก็คือต้องถูกหวย เอ่อ เรียกว่าหวยชุดนะ หลายๆชุดเลยแหละนะครับ ถึงจะใช้หนี้ได้นะ คือสรุปง่ายๆคือภาระหนี้ที่สร้างขึ้นเนี่ย มันมากเกินกว่ารายได้ที่มีของกิจการที่จะเอามาชำระได้ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมธนาคารถึงอนุมัติให้ได้ขนาดนี้ คำตอบคือไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ว่าทำไมธนาคารถึงอนุมัติให้ได้เยอะขนาดนี้นะ สรุปสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ฟันธงนะ บอกว่าถ้าคาดหวังว่าจะเอารายได้จากธุรกิจหรือกำไรจากธุรกิจมาชำระหนี้จนหมดเนี่ย ผมฟันธงเลยนะว่ายาก นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมบอกกับลูกค้าไปเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่านะครับ ผมบอกว่าผมเลยแนะนำไปว่านะครับ ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยนะคือแนะนำว่าคือคุณต้องหยุดจ่ายหนี้แล้วไปปรับกระบวนทัศน์ใหม่ ปรับกลยุทธ์ใหม่ ปรับวิธีการบริหารใหม่นะครับ ธุรกิจเดิมนั่นแหละ แต่ปรับวิธีคิด ปรับวิธีการบริหารนะคือปัญหาเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งก็คือภาระหนี้เยอะ สองเนี่ยเราอาจจะบริหารงานใหม่ให้ได้กำไรมากขึ้นนะลดความผิดพลาด ลดคอสให้มันน้อยลงนะซึ่งตรงเนี้ยผมคงไปก้าวก่าย และผมคงไม่ไปเก่งกว่าลูกค้าได้หรอก เพราะลูกค้าที่กู้กันมาได้เป็นร้อยล้านเนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ ลูกค้าสร้างธุรกิจกันมาจนใหญ่โต เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแก้ปัญหาในการบริหารปล่อยเขาไป เราเป็นหน้าที่โค้ชทางการเงินเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เราไม่ต้องยุ่ง เพราะยุ่งไปเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก นี่พูดตรงๆนะครับ แน่นอนนะผมบอกว่าลูกค้าท่านนี้เข้าใจนะครับ แต่ว่าเข้าใจ แต่ผ่านไปสามเดือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมบอกว่าตอนคุยกับลูกค้าเนี่ยนะครับ แรกๆลูกค้าก็เข้าใจ แต่ประสบการณ์ของผมบอกเลยว่าลูกค้าเข้าใจ แต่ทำไม่ได้นะทำไม่ได้คืออะไรนะครับ <coughs> คือลูกค้าทำไม่ได้คือไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนธุรกิจไปปรับธุรกิจ อันนั้นลูกค้าทำได้อยู่แล้วนะเขาเก่งเขามีฝีมืออยู่แล้ว แต่ที่เขาทำไม่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือเขาทำไม่ได้คือเขาไม่หยุดจ่ายหนี้นะไม่หยุดจ่ายหนี้ครับ <laughs> นะคือต้องบอกว่าถ้าลูกค้าไม่หยุดจ่ายหนี้เนี่ยนะครับ มันจะแก้ยากนะครับ ลูกค้ารายนี้หยุดจ่ายหนี้ไม่ได้ แม้จะไม่ค่อยมีเงินจะเอาไปจ่ายหนี้ด้วยซ้ำก็ยังคงมีเจตนาที่จะจ่ายหนี้อยู่ หลายคนบอกว่าไม่ค่อยมีเงินที่จะจ่ายหนี้ และเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้ <laughs> นะ ก็เงินกิจการนั่นแหละนะแทนที่จะเอาไปลงทุนทำธุรกิจ เอาไปหมุนเวียนในกิจการให้มันเสริมสภาพคล่องให้มันทำงานให้คล่องแคล่วว่องไวไปสร้างกำไรกำไร แต่กลับเอาเงินที่เรียกว่าเป็นเลือดที่อยู่ในร่างกายเราค่อยๆเหือดแห้งไปเรื่อยๆนะครับ ผมต้องบอกว่าการหยุดจ่ายหนี้คือจุดเริ่มต้นของการปรับโครงสร้างหนี้นะหลายคนงงเฮ้ยจุดเริ่มต้นของการปรับโครงสร้างหนี้คือหยุดจ่ายหนี้เหรอใช่ครับ ถ้าคุณไม่หยุดจ่ายหนี้ยังไงคุณก็ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ก่อนที่คุณจะหยุดจ่ายหนี้คุณต้องเปลี่ยน mindset ก่อน หลายคนผมบอกแล้วว่าการเปลี่ยน mindset จากลูกหนี้ที่ดีแล้วหยุดจ่ายหนี้ต้องบอกว่ายาก ที่จะทำได้นะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็คือเมื่อวาน วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ลูกค้าก็ตัดสินใจที่จะนะครับ ให้ทีมงาน Antonio ของเรานะครับ เป็นที่ปรึกษาการเงินแบบเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบคืออะไร คือมีทั้งทีมการเงินและก็ทีมกฎหมายคอยดูแลนะครับ เราก็มีทีม คือพูดง่าย ผมจะมีไม่ใช่ผมคนเดียวนะ บริษัทผมมีหลายคนนะ จะมีพี่เลี้ยงนะครับ คอยประคับประคอง คอยเป็นตัวชน ตัวบัง ตัวเขาเรียกว่าตัว buffer ให้ลูกค้าเนี่ย มีเวลาเอาไปทำงานนะครับ มีเวลาไปทำงาน เหมือนเขาเรียกว่า ลูกค้าเป็นเป็น quarterback ในอเมริกันฟุตบอล พวกผมต้องกันให้ลูกค้าเนี่ยมองหาช่องทางแล้วเขวี้ยงไป touchdown ให้ได้ ผมต้องมีหน้าที่กันตรงนั้นให้ได้ เพราะลูกค้าเขาเก่งอยู่แล้ว คือเราอย่าให้เขามาไขว้เขว หรือเสียเวลากับการเจรจาหนี้แก้หนี้ปรับโครงสร้างหนี้ขอเอกสารนู่นนี่นั่น เราจะทำหน้าที่ตรงนี้แทนลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้ามีความรู้ความสามารถไปบริหารงานตรงนั้นดีกว่า ไปหาเงิน นะ ไม่ต้อง ไม่ใช่เอาเงิน ไม่ใช่ไปหาเงินไปจ่ายหนี้ ไม่ใช่ หาเงินไปทำธุรกิจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตรงหน้าที่ตรงนี้ให้ทีมงาน Antonio นะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยหลังเจอกันครั้งแรกนะครับ นะ เขาบอกว่า ผมบอกว่า พี่ต้องหยุด แต่เขาก็ไม่หยุดนะ สุดท้ายนี่อย่างที่บอกว่าช่วงเวลาสามเดือนที่หายไปเนี่ย ลูกค้าก็ยังหาเงินไปจ่ายหนี้ธนาคาร ผ่านไปสามเดือนนี่โดนไปเดือนละล้านนะ โดนไปสามล้าน นะ ผมว่าน่าเสียดายมากสำหรับเงินก้อนนี้ ควรเอามาทำธุรกิจสร้างเม็ดเงินสร้างผลกำไรน่าจะดีกว่า แต่สุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่า เราต้องแก้ไขปัญหาลูกค้ารายนี้ให้ได้ แล้วเราคุยแล้ว หาข้อมูลแล้ว ทีมงานเข้าไปคุยไปเจาะข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้ว บอกได้เลยว่าเราต้องทำให้ได้ แล้ว มันก็คล้ายๆกับ รายอื่นๆแหละ น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ sme ทั้งหลายนะครับ มีปัญหาเรื่องหนี้ ต้องบอกว่าอย่าแก้หนี้เอง เพราะคุณไม่มีประสบการณ์ และคุณเป็นลูกหนี้ ทำให้คุณแก้หนี้ไม่ได้ หลายคน เอ้า เป็นลูกหนี้ทำไมแก้หนี้ไม่ได้ ผมจะบอกให้ เพราะอะไรวะ คุณแก้หนี้เองยาก นะครับ แต่ผมอ่ะจะแก้หนี้คุณง่ายกว่า เพราะว่าอะไร เพราะผมไม่ใช่ลูกหนี้ หลายคนก็ใช่ดิ <laughs> มึงไม่ใช่ลูกหนี้ ผมไม่ใช่ลูกหนี้ ผมเลยไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึก คือไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นึกภาพออกไหม ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกกดดัน ไม่เครียด ไม่กลัว ไม่กังวล ไม่มีอะไรเลย เพราะการแก้หนี้มันคือหน้าที่ของผม นะครับ การแก้หนี้คือหน้าที่ของผม ผมเลยไม่กลัวไม่กดดันไม่เครียดไม่กังวลนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าการที่จะปรับโครงสร้างหนี้หรือแก้ไขหนี้มันต้องแก้หนี้ด้วยข้อเท็จจริง นะถ้าสู้ไม่ได้จะถอยถอยแบบไหน เราจะมีวิธีบอกให้นะครับก็คลิปนี้เตือนใจพี่ๆน้องๆชาว sme ทั้งหลายนะครับ นะแต่ก่อนจบอย่าลืมนะครับสนใจให้ Antonio เป็นทีมงานที่ปรึกษาการเงินแล้วก็ทีมงานกฎหมายให้ด้วยนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า ไลน์ ดี แอท Antonio เดี๋ยวขึ้นให้ ตอนท้ายคลิปดูแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ